ครับวันนี้พามาเดินสำรวจ แนวกันไฟป่าแล้วครับ มาเจอ ต้นนี้ครับน่าจะเป็นต้น ต้นกรุงหรือต้นชาติฮะ ไอ มี ต้นไม้ป่าดอกไม้ป่าเกาะ ต้นโฮย่า โฮย่าหรืออีสานเขาจะเรียกดอกตั้งนะฮะ ครับเดินดู แนวไฟป่า นี่ ไฟป่าเข้ามารอบนึงแล้วครับ ไหม้ไปแล้ว ดีแล้วว่าเราทำกันไว้ก่อนครับ แนวกัน ไฟป่าของเรา ลมก็แรงครับ ใบไม้ก็ร่วงอยู่ครับเต็มเลย ให้ดูบรรยากาศลมพัด ใบไม้ก็ร่วงเต็มเลย ครับมันเจอ ลูกไม้ป่าครับ ร่วงเยอะเลยครับ ร่วงเยอะเลย นี่ครับ มีแต่ลูกโตๆเลยครับดูแต่ละลูก นี่ครับ นี่คือต้นฮะต้น ไม่รู้ ก็เรียกต้นอะไรนะครับแถวอีสานเรียกหนามหนามมุยฮะ เขาเป็นหนามฮะ ดูหนามเขา โอ้โห น่ากลัวมากเลยขนาม ดูฮะความแหลมคมเขา ต้นเขาจะออกเลยครับสีแดงๆ ต้นเขาค่อนข้างใหญ่ครับ หาดูยากฮะ ผมเดินสำรวจดูว่า เคยเดินมาเดินดูแถวนี้มีไม่ถึงสิบต้นนะฮะ ข้างล่างนี้ก็ไม่มีต้นเล็กเขาเลย มีเขาอยู่ต้นเดียว อ๋อนี่ครับต้นหนึ่งใกล้ๆ อ๋อ มีอีกต้นหนึ่ง ลูกเขาหอมนะฮะ นี่ฮะบีบให้ดู หอม ค่อนข้างออกหอมๆนะฮะ อ๋อ นี่ครับเมล็ดเขา เมล็ดเขาจะเล็กๆครับ เดินดูแนวกันไฟครับ เจอไม้ป่าผลไม้ป่า ก็ไม่รู้เหมือนกันครับทานได้หรือเปล่า แต่นี่จะเป็น หวายครับหวายป่า เป็นหวายป่าเมื่อก่อนจะเยอะมาก กอเขาจะใหญ่กว่านี้ นี่เหลือแต่กอเล็กๆอะ โดนพวกขุดเง่าเลยฮะ ขุดเง่าไปขายกัน นะฮะ ตัวนี้ก็มีอะ โฮย่า เกาะอยู่ครับ ถือว่าก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์อยู่ครับแต่มันเป็น ป่าโคกป่าเต็งรังฮะ ก็สมบูรณ์แค่นี้ฮะ ให้ดูไม้แดงแล้ว ซึ่งเป็นไม้แดง นี่ครับแนวกันไฟ ตอนนี้จะโดนไฟไหม้ไปแล้วครับ แต่ไม่ไม่เท่าไหร่ไหม้ไม่เยอะ เพราะว่า ใบไม้เขายังไม่ร่วงเยอะ ถ้ารอให้แล้งกว่านี้คงจะไหม้หมดแล้ว นี่ขนาด ไหม้ไปแล้วครับเริ่มลงใหม่อีกแล้ว นี่ให้ดูครับปลวกครับ นะครับเป็นปลวก ปลวกพวกนี้ พวกไก่พวก อึ่งพวกอะไรจะ กินได้ครับเนี่ย มันจะ มันจะไม่ใช่ปลวกหัวแข็งหรือพวกมีทหารขี้เขี้ยวโค้งนะ นี่เราขุดหัวเข้าไปก็ ไปสับเคาะเคาะให้พวกปลาพวกไก่เรากินได้เลยครับไม่เป็นไร นี่ก็มีไม่กี่หัวฮะ ครับนี่ เป้งแล้วฮะต้นเป้งแล้ว โดนไฟไปแล้วฮะ แต่ไม่เป็นไรครับไม่ตายครับเนี่ยไม่ตาย เดี๋ยวเขาก็ โดนฝนมาแทงยอดใหม่ฮะ วันนี้เอาแค่นี้ฮะ เดินดูแนวกันไฟ ตอนนี้ก็เอาอยู่ครับไฟมาก็เอาอยู่แล้ว ครับ ดูกันแค่นี้ก่อนครับวันนี้